อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับสำหรับปั๊มลมนะครับ ก็จะเป็นปั๊มลมแบบไร้สายนะครับ ถือไปไหนมาไหนก็ได้นะครับ
ครับ
หนักประมาณ 10 กว่าโลนิดๆนะครับ
ใช่ครับ 12 โลประมาณนั้นครับ
12 โลนะครับ ตัวนี้นะครับใช้แบตเตอรี่เท่าไหร่พี่
แบบ40 โวลต์ครับ
40 โวลต์นะครับถังกี่ลิตร
ใช่ ตัวนี้ถัง 7.6 ครับ
7.6 ลิตรนะครับก็ทำงานอยู่ที่
ใช่ครับ
85 เดซิเบล
ครับ
นะครับ ระยะเวลาในการเติมเต็มนี่ใช้ประมาณ
ประมาณ1 นาทีกว่าๆพี่
ใช้1 นาทีกว่าไม่นานนะครับ
ใช่ครับ
ถือว่าเร็วมากนะไม่ถึง 2 นาทีนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะเร็วเลยนะครับแรงดันสูงสุดได้ที่
แรงดันถ้าขาเข้าครับมันจะอยู่ประมาณ105พี่ขาออกจะอยู่ที่ประมาณ130ครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ้ย8 บาร์130พวกนี้คือเลขอะไรนะครับ เอาง่ายๆเวลาเราไปเติมลมรถยนต์
ใช่ครับ
เขาจะตั้งไว้ที่ 35 นะครับรถยนต์ทั่วไปเนี่ยเติม
ใช่ครับ
35 แต่อันเนี้ยได้ถึง 130 ดังนั้นเนี่ยพวกที่เป็นจักรยานที่ต้องใช้ลมเยอะๆนะครับ หรือว่าพวกอะไรที่ต้องใช้ลมเยอะๆนะตัวเนี้ยดันได้นะครับดันไปถึง 135 psi เลย
ครับ
นะครับก็คือ 8 บาร์นั่นเองนะครับแล้วก็เสียงก็ค่อนข้างจะไม่ดังมากนะครับ
ใช่ครับ
การดูแลรักษาก็แค่เปลี่ยนแบตแล้วก็เป่ากรองแค่นั้นเองนะครับ
ครับ
มีรูให้ปล่อยน้ำออกตรงนี้
ใช่ครับ
นะครับ ถ้ามันหนักมากก็เอาน้ำออกนิดนึงนะครับ
ใช่
โอเค